สวัสดีครับ วันนี้เป็นการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์โควิด สิบเก้า หน่วยที่ หก รูปหลายเหลี่ยม วิชาคณิตศาสตร์ ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนวัดไร่ขิงสุนทรอุทิศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครปฐมเขต สอง ครูผู้สอน นายกรศิลป์ kengkhetrkij หน่วยที่ หก รูปหลายเหลี่ยม เนื้อหาสาระประกอบด้วย หนึ่ง รูปหลายเหลี่ยมและชนิดของรูปหลายเหลี่ยม สอง มุมภายในของรูปหลายเหลี่ยม สาม ความยาวรอบรูปหลายเหลี่ยม สี่ พื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยม ห้า การหาพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมใดๆ หก โจทย์ปัญหาความยาวรอบรูปและพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยม นะครับสำหรับวันนี้วันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับเราก็จะมาเรียนเรื่องของพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยม นะครับ โดย ก็จะเป็นการอธิบายนะครับ การหาพื้นที่ของรูปเหลี่ยมต่างๆนะครับ โดยวันนี้ก็ในคลิปก็จะเป็นเรื่องของรูปสี่เหลี่ยม เราก็จะมีตัวอย่างของรูปสี่เหลี่ยม คางหมูกับรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะครับ ให้นักเรียนได้ศึกษาไปพร้อมกับคลิป สี่ พื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยม หนึ่ง พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูง นะครับ จากรูปก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี นะครับ ในการหาพื้นที่นะครับ เราก็จะรู้ว่าสูตรการหาพื้นที่คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูง นะครับ เราก็ต้องหาฐานให้ได้ หาสูงให้ได้ นะครับสำหรับรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี นี้นะครับ ก็จะมี ฐานคือ บี ซี นะครับ และสูงคือ เอ ดี นะครับ ตรงนี้ การหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมหลักสำคัญก็คือหาฐานกับสูงให้ได้ นะครับ เราก็ใช้สูตรการหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูง นะครับสำหรับรูปหลายเหลี่ยมรูปต่อไปนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส นะครับ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่ากับด้านคูณด้าน นะครับ จากรูปนะครับ รูปสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี นะครับ ก็ถ้าจะต้องการหาพื้นที่ก็เอาด้านคูณด้านนะครับ ในที่นี้ ก็จะเป็นด้าน เอ บี คูณกับด้าน บี ซี นะครับ ซึ่งทั้ง เอ บี และก็ บี ซี นะครับ เป็นความยาวด้านของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส เอ บี ซี ดี ซึ่งมีความยาว ด้านนะครับ เท่ากันอยู่แล้ว นะครับสำหรับอีกสูตรหนึ่งของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับเผื่อนักเรียนใช้สำหรับการเตรียมตัวสอบเข้านะครับ ก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณของเส้นทแยงมุม นะครับ ทีนี้สำหรับรูปนี้ก็เส้นทแยงมุมก็แสดงโดย เส้นตรงที่เป็นเส้นประนะครับ ก็คือ เอ ซี กับ บี ดี นะครับ เพราะฉะนั้น สำหรับการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสของป .หก นะครับ ก็จะเป็นด้านคูณด้าน นะครับ ใครที่อยากสอบเข้าแล้วก็ทำคะแนนเพิ่มเติมก็ สูตรการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสอีกสูตรหนึ่งก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณของเส้นทแยงมุม ครับรูปหลายเหลี่ยมรูปต่อไปนะครับ ก็คือพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเท่ากับกว้างคูณยาว นะครับ ยกตัวอย่างมาให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ E F G H นะครับ นะครับเพราะนั้นก็คือกว้างคูณยาวนะครับแล้วก็หาด้านกว้างให้ได้ก่อน ด้านกว้างก็คือ อี จี นะครับ คูณกับด้านยาวคือ อี เอฟ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ เท่ากับกว้างคูณยาว นะครับ พื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมรูปต่อไปนะครับ รูปที่สี่ พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเท่ากับฐานคูณสูง นะครับ จากรูปนะครับ รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับ เอ็ม เอ็น โอ พี นะครับ พื้นที่ก็หาได้จากฐานคูณสูง ฐานก็คือส่วนที่อยู่ติดพื้นในที่นี้ก็คือด้าน พี โอ ส่วนสูงก็คือลากจาก นะครับฐานนะครับ ขึ้นไปตั้งฉากกับด้านบนนะครับ ก็จะเป็น พี คิว นั้นการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานรูปนี้ก็จะเอา พี โอ คูณกับ พี คิว นะครับ นะครับ หรือตามสูตรก็คือฐานคูณสูง พื้นที่รูปหลายเหลี่ยมรูปต่อไปนะครับ รูปที่ห้า พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเท่ากับฐานคูณสูง นะครับ อันนี้ก็เป็นสูตรเดียวกับรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับ ก็คือหาฐานกับสูงให้เจอ อันนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ไอ เจ เค แอล นะครับ ฐานก็คือ เค แอล นะครับ สูงก็คือ ไอ เอ็ม อันนี้เขาเรียกสูงด้านนอกนะครับ ก็ลากจากยอดลงมาตั้งฉากฐานเช่นเดียวกัน เพราะนั้นสูตรแรกการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนก็คือฐานคูณสูง นะครับ ก็เอา เค แอล คูณกับ ไอ เอ็ม สำหรับนักเรียนที่จะไปสอบเข้าม หนึ่งนะครับ อีกสูตรหนึ่งของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับ ในการหาพื้นที่ก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณของเส้นทแยงมุม นะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเอาเศษหนึ่งส่วนสองคูณกับ ไอ แอล คูณกับ เค เจ ได้ด้วย นะครับ ก็จะมีสองสูตร แต่ในส่วนของป หก เราก็ใช้แค่ฐานคูณสูงนะครับ เพราะฉะนั้นหาฐานกับสูงของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนให้ได้ ก็จะหาพื้นที่ของเขาได้นะครับ พื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมรูปต่อไปนะครับ รูปที่หก พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมคางหมู พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมคางหมูเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลบวกของความยาวด้านคู่ขนานคูณความสูง นะครับ ทีนี้รูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ มันมีทั้งหมดสามแบบนะครับ โดยส่วนใหญ่ที่เราจะเจอนะครับ สำหรับการเรียนคณิตศาสตร์นะครับ ก็ดูรูปร่างมันไว้มีสามแบบ นะครับ ก็ในที่นี้ก็ตั้งชื่อเหมือนกันทั้งหมดนะครับ รูป สี่เหลี่ยมคางหมู ยู ดับเบิลยู เอ็กซ์ วาย นะครับ การหาพื้นที่ก็ใช้เศษหนึ่งส่วนสอง คูณผลบวกด้านคู่ขนานนะครับ หรือผลบวกของความยาวด้านคู่ขนานก็คือ ดับเบิลยู เอ็กซ์ นะครับ กับ ยู วาย นี่คือด้านคู่ขนานของเขานะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ของเส้นขนาน ที่นักเรียนเรียนมาแล้วตอนป ห้า นะครับ เรื่องของเส้นขนาน นะครับ จากนั้นก็คูณด้วยความสูง ความสูงคือลากจากด้านบนลงมาตั้งฉากกับฐานนะครับ ก็จะเป็น ดับเบิลยู แซด ทั้งหมดนะครับ ทั้งสามรูปเลย นะครับ ทีนี้เพื่อความเข้าใจเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่งจงหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมู อาร์ โอ เอ เอ็ม นะครับ ตามรูปนะครับ รูปสี่เหลี่ยมคางหมู อาร์ โอ เอ เอ็ม นะครับ ก็จะมี นะครับ จากรูปเราก็พอรู้นะครับ ก็จะมีฐานเท่ากับ ยี่สิบเซนติเมตรนะครับ สูงก็คือ เอ ดี เท่ากับ สิบห้าเซนติเมตรนะครับ ส่วนด้านบนด้านคู่ขนานก็ ด้านสั้นก็คือ โอ เอ อีก สิบเซนติเมตรนะครับ ด้านล่างเมื่อกี้ด้านคู่ขนาน ยี่สิบ เซนก็คือด้านคู่ขนานด้านยาวนะครับ อาร์ เอ็ม แล้วก็มาเขียนนะครับ วิธีทำเราก็เขียนพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมคางหมูเท่ากับเราเขียนสูตรไป เศษหนึ่งส่วนสองคูณผลบวกของความยาวด้านคู่ขนานคูณความสูง จากนั้นนะครับบรรทัดต่อไปเราก็นำมาแทนที่ด้วย สัญลักษณ์ทางเรขาคณิตของรูปเขานะครับ เพราะฉะนั้น เศษหนึ่งส่วนสองก็เลยคูณกับวงเล็บเปิด โอ เอ ก็คือด้านคู่ขนานด้านบนนะครับ แล้วก็บวกกับความยาวคู่ขนานด้านล่างคือ อาร์ เอ็ม วงเล็บปิดคูณกับ เอ ดี คือความสูง จากนั้นเมื่อเราแทนสัญลักษณ์ด้วยเรขาคณิตไปแล้วนะครับเราก็มาแทนด้วยตัวเลขต่อไป นะครับเศษหนึ่งสองคูณกับวงเล็บเปิดนะครับ โอ เอ ก็ยาว สิบ เซนตามรูป อาร์ เอ็ม ก็ยาว ยี่สิบ เซนตามรูป สองอันนี้บวกกันนะครับ บวกเสร็จค่อยไปคูณกับ สิบห้า นะครับ ก็คือ เอ ดี จากนั้นเราก็ไปคำนวณนะครับ ในวงเล็บ สิบ คูณ สิบ บวก ยี่สิบ นะครับ ก็ได้ สามสิบ นะครับ ก็ได้เศษหนึ่งสองคูณ สามสิบ คูณ สิบห้า นะครับ ผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือ สองร้อยยี่สิบห้า ตารางเซนติเมตรนะครับ ก็มาต่อเป็นเลขไทยทีหนึ่งเท่ากับ สองร้อยยี่สิบห้า ตารางเซนติเมตร พื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมรูปต่อไปนะครับ รูปที่เจ็ด พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณของความยาวของเส้นทแยงมุม จากรูปนะครับ รูปสี่เหลี่ยม คิว อาร์ เอส ที นะครับ ก็ตามสูตรครับเศษหนึ่งส่วนสองคูณ ผลคูณของความยาวของเส้นทแยงมุม เส้นทแยงมุมก็มีสองเส้นนะครับ ก็คือ คิว เอส กับ ที อาร์ นะครับ นี่เราก็ตามรูปเลย ครับก็มาดูตัวอย่างที่สองนะครับ จงหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวกขคงนะครับ จากรูปนะครับ รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวกขคงนะครับ ก็ จากรูปที่เห็นก็กำหนดนะครับ ความยาวของเส้นแต่ละเส้นนะครับ ในรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวมาว่า A เท่ากับ สิบหกจุดแปด นิ้ว B เท่ากับ ห้าสิบห้าจุดสอง นิ้ว C เท่ากับ เก้า นิ้ว แล้วก็ D เท่ากับ เก้า นิ้ว นะครับ ก็ตามสูตรนะครับ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว นะครับ สูตรการหาพื้นที่ก็คือเท่ากับเศษหนึ่งสองคูณผลคูณของความยาวของเส้นทแยงมุม นะครับ เราก็มาเปลี่ยนในรูปของพีชคณิต ก็คือเปลี่ยนในรูปของความยาวด้านนะครับ ความยาวของเส้นทแยงมุม นะครับ ก็ได้เศษหนึ่งสองคูณกับความยาวของกคนะครับ คูณกับของอ นะครับ ซึ่งจากว่าเรายังไม่ได้บวกนะครับ ว่าเส้นกคยาวเท่าไหร่ เส้นของอยาวเท่าไหร่ก็ มาดำเนินนั้นดำเนินการด้านล่างรูปนะครับกคก็คือนำ A บวกกับ B นะครับ ก็ได้ สิบหกจุดแปด บวกกับ ห้าจุดสอง นะครับ ก็ได้เท่ากับ ยี่สิบสอง นิ้วสำหรับกค ของงอนะครับส่วนของเส้นตรงของงอก็คือ C บวกกับ D นะครับ C เป็นเก้า D ก็เก้าบวกกันได้เท่ากับสิบแปดนิ้ว ก็เอานำกลับมาแทนที่นะครับ ก็จะได้เท่ากับเศษหนึ่งสองนะครับกคยี่สิบสองของงอก็สิบแปด ก็ทำการคูณ นะครับได้ผลลัพธ์เท่ากับหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดตารางนิ้ว นะครับแล้วเราก็ตอบเลขไทยครับหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดตารางนิ้ว พื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมรูปต่อไปนะครับรูปที่แปดพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่า พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณความยาวของเส้นทแยงมุม คูณผลบวกของเส้นกิ่ง นะครับสำหรับรูปสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่านั้นนักเรียนป .หก จะไม่ค่อยเจอนะครับอันนี้เราก็เก็บความรู้ตรงนี้ไว้สำหรับเรียนในระดับชั้นม.ต้น นะครับในรูปนี้ยกมาตัวอย่างมาเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่า A B C D นะครับตามสูตรก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณความยาวของเส้นทแยงมุมคูณผลบวกของเส้นกิ่ง นักเรียนมาดูก่อนว่าในรูปนี้เขากำหนดความยาวของเส้นทแยงมุมก็คือ เอ ซี นะครับผลบวกของเส้นกิ่งเส้นกิ่งคือเส้นที่ลากจากมุมนะครับ ของรูปสี่เหลี่ยมรูปรูปนี้นะครับไปยังเส้นทแยงมุมอีกทีหนึ่ง นะครับแล้วก็ต้องตั้งฉากด้วยก็จะมี บี เอ็ม กับ ดี เอ็น เพราะนั้นจากสูตรพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่านะครับเศษหนึ่งสองคูณความยาวของเส้นทแยงมุม คูณผลบวกของเส้นกิ่งเมื่อแทนค่าตามสูตรก็จะได้เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณกับ เอ ซี คูณกับวงเล็บเปิด บี เอ็ม บวกกับ ดี เอ็น นะครับอันนี้ก็เป็น พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่า หน่วยที่หกรูปหลายเหลี่ยม เนื้อหาสาระประกอบด้วย หนึ่ง รูปหลายเหลี่ยมและชนิดของรูปหลายเหลี่ยม สอง มุมภายในของรูปหลายเหลี่ยม สาม ความยาวรอบรูปหลายเหลี่ยม สี่ พื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยม ห้า การหาพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมใดๆ หก โจทย์ปัญหาความยาวรอบรูปและพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยม นะครับในสัปดาห์นี้นะครับเราก็เรียนการหาพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมนะครับซึ่งเราจะเน้นไปที่รูปสี่เหลี่ยม คางหมูกับรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะครับอันนี้ก็จะมีตัวอย่างทั้งในใบงานและก็ในคลิปวิดีโอให้นักเรียนได้ศึกษาพร้อมกับทำโจทย์ นะครับ ที่จะส่งในครั้งต่อไป นะครับสำหรับครั้งต่อไปก็คือสัปดาห์ถัดไปนั้น นะครับเราก็จะไปขึ้นเรื่องการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมใดๆ นะครับอันนี้ก็จะมีความยากเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะครับก็จะไปเกณฑ์การหารูป หาพื้นที่ของรูปห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมเจ็ดเหลี่ยมแปดเหลี่ยมนะครับ นะครับเขาก็จะมีสูตรของเขาก็ให้นักเรียน ทบทวนความรู้นะครับเพื่อใช้สำหรับเรียนในครั้งต่อไปด้วย สำหรับวันนี้ก็ขอจบการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์โควิด สิบเก้า หน่วยที่หกรูปหลายเหลี่ยมวิชาคณิตศาสตร์ภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนวัดไร่ขิงสุนทรอุทิศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขตสองครูผู้สอนนายกรศิลป์ kengkhetrkij ขอบคุณครับ